สวัสดีค่ะทุกคน มาเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะ อาจารย์จะมาพูดเรื่องเทคนิคการต่อขนตา มาค่ะมาถ้าใครเข้ามาแล้วนะคะอาจารย์นะคะฝากเช็คภาพเช็คเสียงให้อาจารย์นิดนึง อาจารย์เช็คภาพเช็คเสียงแป๊บนึงนะคะ จะได้นะคะไม่มีปัญหาอุปสรรคในการ ไลฟ์สดในครั้งนี้เพราะว่าจะได้ฟังความรู้ไปพร้อมๆกันเลยใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยสวัสดีค่ะคุณติงสวัสดีค่ะคุณคนเมืองใต้ สวัสดีนะคะเดี๋ยวนะอาจารย์ขออนุญาต ชวนเพื่อนอาจารย์แป๊บหนึ่งแล้วก็ระหว่างนี้เช็คภาพเช็คเสียงให้อาจารย์นิดนึงนะคะ ว่าภาพชัดเสียงชัดไหมเอ่ยสวัสดีค่ะน้องเอคิวเปเวอร์ มาค่ะมาค่ะวันนี้ความรู้เรื่องต่อขนตา ภาพชัดไหมเอ่ยครูออมขา สวัสดีคุณน้องนาคีสวัสดีค่ะชัดเจนสวยงามแม่คิดถึงคิดถึงนะคะมาค่ะมาค่ะ ภาพชัดเสียงชัดนะ ภาพชัดเสียงชัดนะอาจารย์ขออนุญาตแชร์แป๊บเดียว แชร์ไปที่ไหน อาจารย์แชร์นิดนึงนะคะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้เลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้เลยนะคะ สวัสดีสวัสดีทุกท่านเลยวันนี้นะอาจารย์แวะมาให้ความรู้กันนิดนึงนะคะคุณสายฝนกีตาร์สวัสดีค่ะครูออมสวัสดีค่ะ นะคะใครเข้ามาอีกนะคะ ภาพชัดเสียงชัดเนาะ โอเค โอเควันนี้แวะมาให้ความรู้กันนะคะ แป๊บหนึ่งในช่วงที่ว่างๆเนาะ วันไหนเราว่างเราก็จะมาแวะหากันนะคะ หากใครระหว่างที่อาจารย์นะคะพูดนะถ้าใครมีคำถามนะคะเกี่ยวกับเรื่องต่อขนตาสามารถสอบถามเข้ามาในนี้ได้เลยนะคะ นะ น้องเอบอกรอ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  น้องเอเป็นลูกศิษย์อาจารย์นะอยู่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะสักคิ้วสวยมากนะคะถ้าใครอยู่จังหวัดแม่ฮ่องสอนหรือจังหวัดใกล้เคียงแถวนั้นนะคะก็สามารถเข้าไปใช้บริการได้เลยนะคะ สวัสดีทุกท่านนะรอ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 นะคะเราเข้าเรื่องกันเลยนะ จะได้ไม่เสียเวลา ทุกท่านที่เข้ามาตรงนี้แล้วนะ อย่างนี้นะอาจารย์จั่วหัวไปไว้ว่านะคะ เทคนิคมาฟังเทคนิคการต่อขนตาหัวตากับหางตา หลายคน ถ้า ถ้าเป็นช่างแล้วนะคะ จะเข้าใจแต่ถ้าใครยังไม่เป็นช่างนะคะก็อาจจะฟังไปประดับความรู้ไปก่อนก็ได้นะคะเผื่อที่นะคะสนใจที่อยากจะเป็นช่างนะคะก็จะได้ความรู้ดีๆนี้ติดตัวไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะเจ๊ปูนะคะฝากกดไลค์กดหัวใจนะคะแคปหน้าจอให้อาจารย์ด้วยนะในระหว่างที่อาจารย์สวยๆนะแคปหน้าจอให้อาจารย์ด้วย สวัสดีตอนนี้นะคะขณะนี้นะคะเรากำลังอยู่กันที่นะคะเพจนะคะอาจารย์ณัฐเป๊ะเวอร์สอนสร้างอาชีพนะคะอาจารย์ณัฐเป็นอาจารย์สอนนะคะ ต่อขนตานะคะสักคิ้วสักตาสักปากนะคะ Trending หน้านะคะคือกำจัดขนบนใบหน้านะคะจี้ไฟ lifting ขนตานะคะสักหัวสักไรผมต่างๆนะคะอยู่จังหวัดเชียงใหม่นะคะย้ำกันตรงนี้อีกทีนะคะอาจารย์อยู่จังหวัดเชียงใหม่นะคะเพราะว่าหลายท่านนะคะ เข้ามาทักทายอาจารย์นะคะจะจองใช้บริการบ้างอยากจะมาเรียนบ้างคิดว่าอาจารย์อยู่กรุงเทพจริงๆอาจารย์อยู่จังหวัดเชียงใหม่นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณเก๋สวัสดีนะคะสวัสดีคุณบุญกองสวัสดีคุณวาลีสวัสดีเจ๊ปูสวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะในที่นี้นะคะฝากนะคะ กดไลค์กดแชร์ถ้านะคะ เขาเรียกอะไรนะถ้า ถูกใจตรงไหนนะคะก็ กดหัวใจให้อาจารย์ได้ด้วยนะนะ ความรู้ดีๆกันนี้แต่เดี๋ยวอาจารย์บอกนะนิดนึงนะคะว่านะ ความรู้ที่อาจารย์จะให้ในวันนี้นะในคลิปนี้นะคะเป็นความรู้ที่อาจารย์ทำจากประสบการณ์อาจารย์ที่ต่อขนตามา10กว่าปีนะคะเกือบ20ปีแล้วนะคะ10กว่าปีผ่านไปนะคะอัน10กว่าปีอันยาวนานนะคะ ซึ่งนะคะอาจารย์ ต่อขนตาและนะคะให้บริการมาพร้อมกับสอนด้วยนะคะ นานพอสมควรแล้วนะคะแล้วนะคะก็สั่งสมประสบการณ์ซึ่งตรงนี้นะคะเป็นประสบการณ์ที่อาจารย์นะคะได้ทำกับลูกค้าจริงๆมานะคะอาจารย์ก็จะเอามาแบ่งปันกันนะคะ คือมันมีคำถามเข้ามานะคะว่า ขนตาเนี่ยเวลาเราต่อเนี่ยเราควรที่จะต่อให้ ตั้งแต่หัวตาเส้นแรกจนถึงหางตาเส้นสุดท้ายเลยหรือเปล่าฟังดีๆนะคะสำหรับใครที่เป็นช่างนะคะแชร์ไว้เก็บเป็นความรู้ด้วยได้นะคะแชร์ไว้ในเฟซตัวเองก็พอนะคะ ไม่ต้องไปแชร์ในกลุ่มก็ได้นะบางทีถ้าเกิดว่า แต่ละกลุ่มบางทีเขาไม่ให้ เขาเรียกว่าอะไรเขาไม่ให้แชร์ไปเรื่อยเปื่อยเนาะเดี๋ยวเขาจะ ถีบเราออก <laughs> เดี๋ยวเขาจะเอาเราออกจากกลุ่มเพราะนั้นแชร์ไว้เป็นหน้าเฟซส่วนตัวไว้เป็นความรู้ก็ได้นะคะ ซึ่งนะคะเวลาอาจารย์ต่อขนตานะคะอาจารย์จะนะคะฟังดีๆนะอันนี้เป็นเทคนิคของอาจารย์นะคะ อาจารย์จะ ต่อขนตาสำหรับหัวตานะ สำหรับหัวตาอาจารย์จะสอนนักเรียนทุกท่านแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ หัวตาอาจารย์จะให้เว้นไว้ ไม่ต่อจนเส้นสุดท้ายจนสุดนะ ส่วนตัวนะ อาจารย์จะให้เว้นไว้ประมาณ 2-3 เส้นแรก อาจารย์จะไม่ต่อเลย ไม่ต่อเลยนะไม่ต่อเลยนะ ระหว่างที่อาจารย์พูดนะคะถ้าท่านใดนะคะ ถ้าท่านใดมีคำถามสงสัยสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ อาจจะไม่ได้ทักทายทุกท่านต้องขออภัยนะ อาจารย์จะเว้นไว้ 3-4 เส้นแรกนะคะหรือ 2-3 เส้นแรกประมาณนี้นะคะที่หัวตาจะไม่ใส่ขนตาเข้าไปเลยนะคะไม่ต่อเลย เพราะอะไรมีสาเหตุนะคะสวัสดีค่ะคุณณัฐการสวัสดีนะคะแฟนคลับอาจารย์นะคะนะ อาจารย์ไม่ใส่เพราะว่านะคะ หัวตานะคะ เป็นจุดที่ มีเวลาตื่นเช้ามาเนาะเรานอนตื่นเช้ามาเนี่ยมันจะมีขี้ตาเราจะต้องแคะขี้ตาถูกไหม ใครมีไหมมีใครไม่มีขี้ตาไหม มีใครไม่มีขี้ตาไหมคะ <laughs> ขอหัวใจให้อาจารย์รัวๆได้นะ <laughs> ฝากแคปหน้าจอให้อาจารย์ด้วยนะจ๊ะครูออม
ค่ะ
ครูออมฝากแคปหน้าจอให้อาจารย์ด้วยนะคะ หัวตาเวลาเราตื่นเช้ามาเนี่ยคือมันจะมีแบบน้ำตาบ้างขี้ตาบ้างถูกไหมคะแล้วนะคะเราจะต้อง แคะ แงะว่าไปล้างหน้าเช็ดตาไปใช่ไหมคะถ้า เราไปต่อชิดมากเกินไปนะคะฟังดีๆนะคะถ้าเราไปต่อขนตาที่หัวตาชิดเกินไปนะคะจะทำให้นะคะ ไม่ต้อง <laughs> เดี๋ยวนะมีคนทักว่า กล้องเราไม่นี้กล้องเราไม่ ขยับ
อันนี้ไม่ขึ้น
ขึ้นไหมคะ
เขาทักว่า
ว่ามีคนถามอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะ
อ๋อโอเค ถ้าชิดมากไปเวลาเราเขี่ยตาแคะตาตรงนี้ค่ะมันจะเจ็บนะจะเจ็บนะเนี่ยค่ะถ้าไปใส่ชิดบางคนน่ะขนตามันถึงหัวตรงนี้เลยนะบางคนนะเพราะนั้นตรงหัวตาเราไม่ใส่นะคะเราไม่ใส่นะอาจารย์แนะนำเว้นไป 2-3 เส้น ไม่ต้องใส่ และอาจารย์ต่อลูกค้าก็ไม่ใส่ อาจารย์สอนนักเรียนก็ไม่ให้ใส่ส่วนตัวนะอันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวอาจารย์บอกก่อนนะ อาจารย์เล่าทำไมล่ะคะอาจารย์ ก็บางที่เขาก็ให้ใส่ให้หมดเลยใช่ค่ะใส่ได้ไม่ผิดนะแต่ส่วนตัวแล้วนะอาจารย์ ไม่ใส่ 3-4 เส้นแรกไม่ใส่ค่ะสวัสดีคุณอรพันธ์สวัสดีค่ะนะคะทักทายกันได้นะคะถ้าไม่ได้ทักทายท่านไหนก็ขออภัยด้วยนะคะไม่ได้เอ่ยชื่อก็ขออภัยด้วยนะคะ ส่วนตัวแล้วหัวตาไม่ใส่เพราะว่านะคะลูกค้าอาจารย์มีเรื่องเล่ามีเรื่องเล่า คือแต่จริงๆแล้วอ่ะปกติอาจารย์ไม่ใส่อยู่แล้วตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่เรียนกับอาจารย์ท่านแรกมานะคะ อาจารย์เรียนต่อขนตานะคะกับอาจารย์หญิง The Beauty Art อาจารย์บอกเลยอาจารย์หญิงหลายท่านอาจจะรู้จักนะคะอาจารย์เรียนต่อขนตากับอาจารย์หญิง The Beauty Art ซึ่งอาจารย์หญิง The Beauty Art เป็นคนสอนอาจารย์มาเรื่องนี้นะ อาจารย์หญิงบอกว่าห้ามไม่ให้ใส่เพราะว่าจะเจ็บเวลาเขี่ยจะต้องแคะตาจะเจ็บซึ่งการต่อขนตาของอาจารย์เนี่ยจะ ยึดหลักที่ว่านะคะเวลาต่อไปแล้วลูกค้าจะต้องใช้ชีวิตประจำวันได้ด้วย ไม่ใช่ต่อเพื่ออลังมังเมอร์แล้วฉันจะสวยเหมือนเดินบนแคทวอล์กตลอดเวลา และใช้ชีวิตประจำวันไม่ได้ แต่เทคนิคของอาจารย์คือต่อขนตาไปแล้วจะต้องใช้ชีวิตประจำวันได้และจะต้องอยู่กับขนตานั้นได้เป็นเดือน2เดือนตามที่เราต่อให้ระยะเวลาการต่อขนตาที่อยู่นานตามนั้นนะคะซึ่ง ลูกค้าปกติอาจารย์นะต่อขนตาแล้วเว้นหัวตาอยู่แล้วนิดหนึ่ง 2-3 เส้น มีลูกค้า ของอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะอาจารย์มีเรื่องเล่าตลอดจริงๆมีเรื่องเล่าเยอะเพราะว่าเราอยู่ในวงการนี้มายาวนานเนาะ มันก็จะมีลูกค้าหลายแบบหลายประเภทซึ่งลูกค้าก็เป็นครูให้เราเช่นกันนะคะลูกค้าบอกว่า เดี๋ยวพี่ต่อขนตาเนี่ยคือพี่จะไม่เอาหัวตรงหัวเนี่ยนะเว้นให้พี่เยอะๆเลย ปกติอาจารย์เว้นอยู่แล้วนึกออกไหมอาจารย์เว้นอยู่แล้วอย่าลืมแคปหน้าจอนะคะ อาจารย์เว้นอยู่แล้ว แต่ลูกค้าท่านนี้นะมา request อันนี้อาจารย์เพื่อมาแชร์ประสบการณ์ไปด้วยเนาะจะได้หลายท่านเป็นช่างต่อขนตาอยู่แล้วหรือเป็นช่างต่อขนตามือใหม่นะคะก็อาจจะได้เอาไปใช้งานได้ใช้ประโยชน์กันได้เนาะ ปกติอาจารย์เว้นขนตาหัวตาอยู่แล้วแต่ลูกค้าท่านนี้มาบอกว่าขอเว้นเพิ่มให้พี่อีก หมายความว่า แทนที่เราจะไม่ต่อหัวตาประมาณ 3-4 เส้นขอเป็นประมาณ 6-7 เส้นไปเลย พี่ไม่ใส่ขนตาที่หัวตาตรงนั้นพี่ขอไม่เอาแต่ตรงนี้พี่ใส่ไปเลย แต่มันไม่ได้ดูแหว่งนะอาจารย์บอกก่อนนะมันไม่ได้ดูแหว่งนะคะ มันไม่ได้ดูแหว่งนะคะเพราะว่า หัวตาเวลามันเป็นจุดที่โค้งลงนะ มันไม่ใช่เป็นจุดเส้นตรงซึ่งเวลาโค้งลงเนี่ยมันเป็นมุมตรงนี้ คนไม่เห็นอยู่แล้ว นะคะคนไม่เห็นอยู่แล้วว่ามันแหว่งมันไม่ได้แหว่งเราจะเริ่มตรงนี้ซึ่งเขาจะรู้สึกสบายตามากกว่า ลูกค้าคนนี้ request มาเองเลยนะคะเขารู้สึกสบายตานั้นพี่ขอไม่เอาคือใส่เนี่ยเหมือนแบบเอานิ้วชี้วางไปตรงนี้ค่ะตรงนี้เราไม่ใส่เลยหมายถึงเขาอะพี่คนเนี้ยลูกค้าอาจารย์คนเนี้ยนะ เขาไม่ให้ตรงนี้เขาขอเหลือไว้เลยเขาขอเหลือไว้เลย เริ่มแต่ตรงนี้ไปเลยนะคะเขาอย่างนี้เลยแต่ปกติอาจารย์จะเหลือนิดเดียวนิดเดียวค่ะประมาณ3เส้นแรกนะคะซึ่งลูกค้าก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ลูกค้าบางคนจะแบบรู้สึก แต่เขาเข้าใจไงเพราะเขาต่อขนตามานานเขาก็เข้าใจว่าโอเคฉันไม่เอาตรงหัวดีกว่าฉันเหลือไว้เลยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเทคนิคให้หลายท่านนะคะที่เป็นช่างมือใหม่หรือช่างเก่าแล้วนะคะแต่ต่อขนตาไปแล้วรู้สึกลูกค้า request มาว่ารู้สึกรำคาญรู้สึก ระคายเคืองรู้สึกไม่สบายหัวตาเงี้ยค่ะเอาไปเป็นเทคนิคได้นะคะว่าเราจะเหลือไว้ตรงนี้นิดนึงนี่ส่วนตัวอาจารย์ทำแบบนี้นะคะ ส่วนหางตาหัวตาจบนะมีคำถามไหมเอ่ย มีคำถามไหมคะ มีคำถามไหมคะ มีคำถามไหมเอ่ย อ่ะไม่มีไปต่อนะ ไปต่อนะคะ
ต่อเลยค่ะ
ส่วนหางตา หางตานะปกติแล้วอาจารย์จะต่อสุดจนเส้นสุดท้ายเลย จนเส้นสุดท้ายเลยนะคะแต่สำหรับท่านใด <coughs> ขออนุญาต แต่สำหรับถ้าเกิดลูกค้าท่านใดชอบระคายเคืองที่หางตา สำหรับลูกค้าที่ชอบระคายเคืองที่หางตา อาจารย์แนะนำให้เหลือไว้1เส้นที่หางตาไม่ต้องใส่ให้เขาได้ เส้นหรือ2เส้นก็พอแต่ส่วนมากอาจารย์เหลือไว้เส้นหนึ่งหรือนะคะหรือนะ ใส่ทุกเส้นนั่นแหละแต่เส้นสุดท้ายแทนที่เราจะวางห่างโคนประมาณครึ่งมิลอาจารย์แนะนำให้วางสมมติว่าเส้นอื่นเราวางห่างโคนครึ่งมิลทั้งหมดสมมุตินะ แต่เส้นสุดท้ายนะคะอาจารย์แนะนำให้วางห่างโคนมากกว่าเส้นอื่น ขึ้นมาอีกนิดนึงก็สมมุติว่าเส้นอื่นวางครึ่งมิลเส้นสุดท้ายอาจารย์ขอให้เหลือออกมาประมาณ1มิล เพราะว่ามันจะไม่ไปล้างตาลูกค้าบางคนนะคะอันนี้ก็เป็นประสบการณ์โดยตรงของอาจารย์เช่นเดียวกันนะคะฟังความรู้ไปนะคะจะได้นะคะเอาไปเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ เพื่อที่จะได้ไปเป็น ตัวอย่างเนาะ case study นะคะจะได้ให้ทุกคนได้เอาไปใช้กันได้นะคะ ลูกค้าอาจารย์ท่านนี้นะคะ ทำศัลยกรรมตา ฟังดีๆนะคะ ทำศัลยกรรมตาแล้ว ทำตาสองชั้นนะเนาะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเปิดหางตาให้ดูตายาวขึ้นอ่ะมีไหมอาจารย์ก็ไม่ได้ตาอาจารย์เนี่ยไม่ได้ทำศัลยกรรมซึ่งอาจารย์ก็ไม่รู้มีเปิดหัวตาเปิดหางตาอะไรไม่รู้ประมาณเนี้ยนะแต่ว่าเขามีปัญหาที่หางตา เขาไปทำมาแล้วเหมือนตรงนี้ค่ะเขาจะระคายเคืองตลอดเวลาเหมือนเขาจะทำให้ตายาวขึ้นหรืออะไรเนี่ยอาจารย์ก็ไม่แน่ใจนะแต่เขาจะเคืองที่หางตาตลอดเวลาแล้วเขาจะรู้สึกเหมือนแบบเจ็บตลอดเวลาหมายถึงแบบถ้าไปโดนหน่อยก็จะเจ็บจะเคืองตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นตรงนั้นน่ะมันเหมือนโดนไม่ได้เลย ก็เว้นไว้เลยค่ะไม่ใส่ขนตาตรงนั้นเลยนะคะประมาณ 1-2 เส้นตรงหางเลยนะเพราะถ้าใส่ชิดเบียดขนตาไปเบียดที่ตรงโคนตรงเนื้อตรงนั้นปุ๊บ คือจริงๆอ่ะเราวางขนตามันไม่โดนเนื้อลูกค้าอยู่แล้วถูกไหมถ้าเป็นช่างจะรู้ถูกไหมคะเราวางขนตาเราไม่โดนเนื้อลูกค้าอยู่แล้วแต่กรณีนี้นะคะกรณีนี้ พอเวลาไปเบียดใกล้คือเหมือนพอใกล้เข้าไปอีกนิดนึงอ่ะเขาจะรู้สึกคือเหมือนมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเซนซิทีฟอ่ะนะคะ โดนใกล้นิดนึงก็ไม่ได้เลยก็เลยตัดปัญหาไม่ใส่ตรงนั้นไปเลย 2-3 เส้นถ้าลูกค้าเป็นคนที่ระคายเคืองหางตาตลอดเวลาหรือไปทำศัลยกรรมแล้วมีปัญหา อาจารย์แนะนำแบบนี้นะคะแต่สำหรับท่านที่นะคะที่ขนตาปกติตาปกติไม่เป็นอะไรเลยนะคะก็ใส่ได้ทุกเส้นเลยโอเคใครมีคำถามอะไรไหมจบแล้วเรื่องนี้เราจบแล้ว
มีคนถามมาว่า สามารถเริ่มใส่ หัวตาที่เบอร์ 10ได้ไหมคะ ความยาว
โอเคเป็นคำถามที่ดีมากเป็นคำถามที่ดีมากสวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะคะ
พิมพ์เป็น
สามารถใส่ขนตาไซส์10 มิลที่หัวตาได้ไหม ถ้าถามอาจารย์จริงๆแล้วก็สามารถใส่ได้นะถ้าสามารถใส่ได้แต่ส่วนตัวอาจารย์ไม่แนะนำอาจารย์จะใส่ขนตาที่หัวตาให้มันเป็นไซส์สั้นก่อน ซึ่งธรรมชาติของขนตาคนเรายาวที่สุดของขนตาคือที่ ตรงกลางและที่หางตานะคะซึ่งหัวตา มันจะไม่ได้อยู่ๆพุ่งยาวมาเลย มันจะยาวใช่แต่มันไม่ได้ยาวมาอย่างเช่นโอ้ยลูกค้าอยากได้ขนตายาวๆเด้งๆเอาไซส์13 มิลสมมตินะมิลก็คือใช้ยาวเลยนะ13ความยาวนะคะความยาว เราก็จะใส่13 มิลที่หัวตาพุ่งออกมาเลย ก็13หัวยันหางไม่ได้นะไม่แนะนำนะคะไม่แนะนำนะคะไม่แนะนำอาจารย์แนะนำให้ใส่ไซส์สั้นก่อนที่หัวตาแล้วอยากยาวค่อยไปยาวตรงตามทรงของรูปตาเอาว่าเราอยากได้อะไร big eye camel sexy อะไรว่าไปนะคะเพราะนั้นอาจารย์ไม่แนะนำให้ใส่พิมพ์คำถามไว้ได้นะคะครูออม ไม่แนะนำให้ใส่นะคะไซส์ ยาวที่หัวตา นะคะ ไม่แนะนำให้ใส่ไซส์ยาวที่หัวตานะคะ มีคำถามอีกไหมเอ่ย
อาจารย์มีสอนแบบไหนบ้างคะ
อ๋อ อาจารย์มีสอนต่อขนตานะคะโอเค อาจารย์สอนแบบตัวต่อตัวและแบบออนไลน์คำถามนี้ดีมากนะเดี๋ยวอาจารย์จะตอบให้นะอาจารย์มีสอนต่อขนตาทั้งแบบตัวต่อตัวและแบบออนไลน์นะคะ ซึ่ง หลายท่านถามเข้ามาว่านะคะ สอนออนไลน์หนูจะรู้เรื่องไหมคะ <laughs> ซึ่ง มันเป็น คือเราทุกคนนะคะคือโลกออนไลน์มันเพิ่งเข้ามาถูกไหมคะจริงๆอาจารย์มีคลาสออนไลน์ตั้ง 3-4 ปีที่แล้วแล้วนะนะคะคอร์สต่อขนตาเนี่ยอาจารย์มีคลาสออนไลน์ตั้งแต่ 3-4 ปีที่แล้วละ ออนไลน์มันเพิ่งเข้ามาคน คนพวกเราเนี่ยพวกเราทั้งหมดเนี่ยนะยังไม่ชินกับการออนไลน์ซึ่งปกติการเรียนไม่ว่าจะเรียนอะไรก็แล้วแต่เราชินกับการเรียนที่จะต้องไปนั่งเรียนถูกไหมคะเราชินกับการเรียนที่จะต้องไปนั่งเรียนพอเวลาเราเป็นออนไลน์เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะทำได้หรือเปล่าวะ ซึ่งอาจารย์ตอบตรงนี้นะสำหรับคลาสอาจารย์นะคะไม่ว่าจะเป็นคลาสตัวต่อตัวหรือแบบออนไลน์หรือแบบกลุ่มที่อาจารย์จัดเป็นกลุ่มนะคะอาจารย์สอนเหมือนกันทั้งหมด อาจารย์สอนเหมือนกันทั้งหมดแปลว่าอะไร แปลว่า ไม่ว่าคุณจะเรียนแบบไหนคุณทำเป็นแน่นอนอาจารย์การันตีเพราะอาจารย์มีลูกศิษย์คลาสออนไลน์เยอะนะคะทั้งในและต่างประเทศนะคะมีคนสมัครเรียนออนไลน์กับอาจารย์เยอะซึ่งนะคะเขาหนึ่งนะคะเดินทางลำบากมาไม่ได้นะคะแล้วคิดว่าเฮ้ยฉันเรียนออนไลน์ได้คือหมายความว่าการเรียนออนไลน์ไม่ได้อยู่กับอาจารย์ไม่ได้อยู่ใกล้ๆกันแต่นักเรียนจะต้องมีวินัยในการนั่งดูคลิปวิดีโอที่อาจารย์ทำไว้แล้วก็ทำการบ้านตามซึ่งอาจารย์สอนละเอียดเหมือนจับมือทำแบบทำเหมือนกับตัวต่อตัวเลยแต่แค่ไม่ไปยืนอยู่ใกล้ๆเท่านั้นเอง แต่ดูเจอกันในจอแบบนี้เท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจที่คิดอยากจะเรียนและอยู่ไกลอาจารย์ไม่ได้อยากจะเรียนกับอาจารย์สมมุตินะถ้าท่านใดอยากจะเรียนกับอาจารย์แล้วอยู่ไกลไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคะไม่ต้องกลัวนะคะไม่ต้องกังวลเรียนออนไลน์หลังจบแล้วสามารถรับลูกค้าได้ทันทีอาจารย์ขอให้ทุกคน ตั้งใจในคลาสเรียนตั้งใจในการดูวิดีโอและตั้งใจในการทำการบ้านทำเป็นแน่นอนอาจารย์การันตีเพราะว่าหลายท่าน ทุกท่านที่เรียนออนไลน์จบมาทั้งหมดแล้วรับลูกค้าได้ทันที อาจารย์การันตีนะคะสวัสดีคุณนกเสริมสวยนะคะ ท่านใดที่เข้ามาทีหลังนะคะถ้าฟังไม่ทันนะคะอาจารย์แนะนำให้ ไปดูย้อนหลังได้นะคะแล้วก็อาจารย์มีฝากไว้นะคะอาจารย์มีคลิปความรู้ดีๆนะคะอยู่ที่นะคะเพจอาจารย์ณัฐเป๊ะเวอร์สอนสร้างอาชีพนี้นะคะและนะคะในช่อง YouTube Channel อาจารย์ณัฐเป๊ะเวอร์นะคะ เข้าไปติดตามไปดูความรู้ดีๆในนั้นกันได้นะคะอาจารย์มีให้กันแบบฟรีๆอยู่ในคลาสใน ช่องทางต่างๆนะคะแล้วก็ฝากกดติดตามนะคะเพจอาจารย์ด้วยนะอาจารย์ณัฐเป๊ะเวอร์สอนสร้างอาชีพนะคะ อย่ากดแค่ถูกใจนะเพราะว่า Facebook กำลังจะเอาปุ่ม กดถูกใจออกนะคะเพราะฉะนั้นทุกท่านต้องกดติดตามนะอาจารย์บอกไป 3-4 คลิปพยายามมาบอกทวนเนาะเพราะว่าอาจจะต้องเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านด้วยเพราะบางท่านนะคะที่เป็นช่างนะคะแล้วมีเพจนะคะมีเพจของตัวเอง แล้วลูกค้าให้แต่ลูกค้ากดถูกใจถูกใจถูกใจลูกค้าไม่ได้กดติดตามเวลา Facebook เอาปุ่มกดติดตามเราออกไม่ใช่ ปุ่มกดถูกใจเราออกเขาจะเหลือปุ่มติดตามไว้ลูกค้าที่เคยกดถูกใจเรามันจะหายไปหมดเลยนะคะเวลาเราโพสอะไรเขาจะไม่เห็นนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนทุกท่านนะคะต้องไปให้ลูกค้านะคะหรือแฟนเพจทั้งหมดนะคะกดติดตามด้วย ให้กดติดตามด้วยนะคะเวลาเรามีไลฟ์มีคลิปหรือมีวิดีโอหรือมีความรู้หรือมีภาพโฆษณาอะไรของเราก็แล้วแต่นะคะมันจะได้เด้งไปหาที่เขาด้วย ถ้าไม่กดติดตามเดี๋ยวปุ่มกดถูกใจหายไปนี่ ปิวไปเลยลูกค้าปิวไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นทุกท่านก็กดติดตามให้อาจารย์ด้วยนะคะในเพจอาจารย์นะอาจารย์ณัฐเป๊ะเวอช์สอนสร้างอาชีพนะไปกดติดตามแล้วก็กด follow ที่ใน ช่อง YouTube Channel อาจารย์ด้วยนะฝากกันไว้นะ เดี๋ยวนะมีคำถามอะไรไหมเอ่ย โอ้ ช่อง YouTube อาจารย์ณัฐเทคนิคดีๆมีเยอะค่ะโอเค วันนี้นะคะถ้าท่านใดที่มาทีหลังนะอาจารย์ก็แนะนำให้นะคะดูย้อนหลังได้นะคลิปนี้อาจารย์ไม่ลบนะคะติดตามได้ทั้งช่อง YouTube แล้วก็เพจFacebook Fanpage อาจารย์ด้วยวันนี้ก็ฝากกันไว้นะคะสำหรับท่านใดที่ ต้องการความรู้ดีๆแบบนี้นะคะก็กดติดตามกด See First กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะโอเค
อาจารย์มีข่าวดีเร็วๆนี้
อ๋ออาจารย์มีข่าวดีอาจารย์ลืม
ไลฟ์สองเดือน
อาจารย์บอกข่าวดีเพิ่มอีกนิดนึง เดือนหน้านะคะเดือนกุมภาพันธ์นะคะอาจารย์จะมีไปสอนนะคะที่กรุงเทพนะอาจารย์จะมีไปสอนที่กรุงเทพถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะในวันที่ในสิ้นเดือนนะคะวันที่20เท่าไหร่25 26หรือ26 27นี่แหละเดี๋ยวอาจารย์โพสต์มาให้อีกทีนึงอาจารย์โพสต์ไปแล้วรอบนึงเนาะ อาจารย์จะมีไปสอนนะสำหรับท่านใดที่ต้องการจะ สร้างคลาสออนไลน์ หมายความว่าสำหรับท่านที่ต้องการจะทำคอร์สออนไลน์เพื่อไปสอน เพราะว่าหลายท่านในที่นี้เป็นช่างแล้วก็ อยากออกมาสอนบ้างแล้วก็อยากจะสอนออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะซึ่ง อาจารย์ไปสอนแบบจับมือทำคลาสออนไลน์ สอนทำคลาสออนไลน์นะอย่าตกใจอาจารย์งงทำไมอาจารย์ณัฐอยู่ๆสอนต่อขนตาอยู่ๆไปสอนทำคอร์สออนไลน์อาจารย์ทำคอร์สออนไลน์มาประมาณเกือบ5ปีแล้วนะคะซึ่งทำคลิปใน YouTube แล้วก็ทำคอร์สออนไลน์แล้วก็ทำเพจนะคะทำเขาเรียกว่าอะไรคลิปสั้นๆอะไรพวกนี้ค่ะอาจารย์ทำมานานและทำเองด้วยนะคะทั้งหมดทำเองทั้งหมดนะบอกก่อนนะแล้วก็พอดีว่ามีความรู้เกี่ยวกับคลาสออนไลน์ก็คือทางอาจารย์นะคะทางอาจารย์ที่กรุงเทพนะคะอาจารย์รัตน์นะคะท่านนะคะ เชิญอาจารย์ไปสอนที่สถาบันเพื่อที่จะแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆเพื่อนๆร่วมอาชีพนะคะเพื่อนๆที่หลายท่านนะคะต้องการที่อยากจะทำคลาสออนไลน์ออกมาสอนบ้างนะคะเพราะปกติก็สอนอยู่แล้วสมมุตินะปกติสอนแบบตัวต่อตัวแบบ private แบบกลุ่มอยู่แล้วแต่ตอนนี้เราไปหากันไม่ได้อย่างเงี้ยเหมือนแบบอุ๊ยอยู่ต่างจังหวัดบางทีอยู่จังหวัดที่เขาปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเขาอะไรนะเป็นสีแดงเหรอจังหวัดที่เดินทางไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อุ๊ยถ้าเรามีออนไลน์เข้าไปนะมันก็จะช่วยเสริมทำให้นะคะ แทนที่เราจะ ต้องมาหากันเราก็ไม่ต้องมาหากันแล้วเราก็ได้สอน ได้ขายความรู้นะคะได้ทำคอร์สเพื่อให้ความรู้แต่ละท่านแล้วแต่เลยได้ทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นนะคะคือทำคอร์สได้ทุกอย่างเลยนะที่อยากจะทำนะซึ่งสามารถทำได้หมดเลยนะไม่ใช่ว่าเฉพาะแค่ต่อขนตานะสามารถทำคอร์สออนไลน์สักคิ้วสักตาสักปากต่อขนตา อะไรอะทำเล็บทำเสริมสวย ทำขนม ซ่อมมอเตอร์ไซค์ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถทำคอร์สออนไลน์ได้หมดเลย ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่กำลังมาแรงในยุคสมัยนี้นะคะทุกคนต้องเข้ามาทำออนไลน์แล้วอาจารย์แนะนำนะอาจารย์แนะนำเลยเพราะว่าอาจารย์ทำออนไลน์มาระยะหนึ่งแล้วนะคะซึ่งมันเป็นผลดีตอบรับได้ดีมากสำหรับคนที่ต้องการอยากจะทำการตลาดนะอาจารย์แนะนำเนาะตรงนี้อาจารย์บอกตรงๆว่าอาจารย์ไม่ได้ซื้อโฆษณาไม่ได้ทำการโฆษณาแต่อย่างใดแต่อาจารย์ออกมาทำคลิป YouTube อาจารย์ออกมาทำคลาสออนไลน์อาจารย์ออกมาให้ความรู้แบบนี้เป็นการนะคะบอกต่อความรู้ดีๆไปกับทุกคนโดยที่ไม่ต้องไปซื้อค่าโฆษณาอะไรแต่อย่างใดอาจารย์ไม่เคยจ่ายค่าโฆษณาเลยนะ อุบกันไว้ตรงนี้ไม่เคยบอกที่ไหนนะมาบอกในเพจนี้นะพวกเรากันนะโอเคสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะอยากจะไปเรียนทำคลาสออนไลน์นะคะก็สามารถติดต่อมาทางอาจารย์ก็ได้นะคะเดี๋ยวอาจารย์แนะนำไปให้อาจารย์ลงทะเบียนให้นะคะ ก็ ไปสอนที่กรุงเทพนะสอนกันอยู่ที่2วันนะคะโอเคสำหรับวันนี้ถ้าไม่มีคำถามแล้วนะคะอาจารย์ก็ขอ bye bye <laughs> ขอตัวไปก่อนถ้าท่านใดนะคะต้องการอยากจะให้อาจารย์ออกมาทำคลิปอยากจะให้อาจารย์มาบอกมาสอนเรื่องอะไรนะเขียนไว้บางทีอาจารย์ก็นึกมุกไม่ออกคือนึกไม่ออกว่าเอ๊ะมีใครอยากถามอะไรบ้างไหมใครอยากรู้อะไรบ้างไหมเพราะว่าอาจารย์ก็ทำคลิปไปเยอะแล้วเยอะแยะมากมายบางทีก็อาจจะนึกไม่ถึงว่าเอ๊ะอันนี้นะมันอันนี้มีคนอยากรู้อยู่อะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเรารู้หมดแล้วเราก็คิดว่าเราพูดไปหมดแล้วอย่างเงี้ยค่ะบางทีอาจารย์ก็นึกไม่ออกถ้าใครอยากจะให้อาจารย์ทำคลิปอะไรก็บอกมาได้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบาย